สวัสดีค่ะ มาพบกับจิวอีกแล้วนะคะสำหรับช่อง Jil Schmitz Fit and Firm มาดูกันนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จิวจะทำอะไรบ้าง ก็คือจิวจะพาเราไปตะลุยเซเว่นกันเซเว่นนะคะ สามารถทานอะไรบ้างในเซเว่นเราไปดูกันนะคะสำหรับจิวนะคะ ที่จิวจะเลือกซื้อว่า สาวๆที่อยากจะ diet นะคะ ควรทานอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ สวัสดีจ้า เรามาดูกันนะคะว่า ผู้หญิง diet แบบเรานะคะ กินอะไรได้บ้างในเซเว่นอู้ แต่ขออนุญาตใส่แมสก่อน Nope nope ไล่อะไรนะ Nope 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 ตกลงไม่แดกอะไรได้เลยค่ะไม่ใช่ ตกลงแดกอะไรไม่ได้เลยค่ะ โอเค เรามาไล่ที่ขนมที่เราอยากจะกินซึ่งมันจะแบบ ลูกอมอะไรที่มันรู้สึกว่าเรา low fat มากๆ แล้วเราแบบกินเราไม่อ้วนนั่นเองนะคะ นี่เลยจ้า มันมีดียังไงตรงที่มันไม่มีแบบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห บางทีมันก็เล็กเกินจนแบบเราอ่านมองไม่เห็นนะคะ มันมีสองแพ็กเกจอ่ะ มันจะบอกว่า โปรตีน0นะคะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตแค่1เอง1กรัมก็คือแบบน้อยมากๆ โซเดียมไม่มี คือบางทีเราแบบทำงานเราอยากกินอะไรสดชื่นๆจัดได้นะคะ ตัวนี้เลย กับนี่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ มันจะเขียนว่าศูนย์น้ำตาล แต่ว่าคาร์โบไฮเดรตจะเป็น2กรัม ก็จะเยอะมาหน่อย แต่อันนี้ก็จะ best กว่านะคะ มีหลายรสชาติเลยที่จิวกิน และอันนี้ก็ item เช่นกันนะคะ คือมันดีมาก มันเป็นอะไรที่แบบ low ไปหมดอะ อันนี้ยังมีไขมันผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้5%นะคะ so เป็นแบบ low เช่นกันทานได้นะคะ อันนี้ก็ทานได้ตระกูลนี้เลย What is this? พูดได้นะพูดได้นะ โบตันค่ะ โบตัน อีทอีทอีทไม่ใช่ อันนี้นอบ อ๋อใช่หมากฝรั่ง ถ้าเกิดสมมุติเราแบบ เฮ้ยเรากินแบบ อะไรมาแล้วรู้สึกเหม็นปากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราใส่แมสแล้วเราเหม็นปากเราอยากกินอะไรแบบ เป็นหมากฝรั่งอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ต้องดูดีๆ นี่นะคะ ส่วนมากนะจิวก็จะทานในช่วงที่ ต้องห้ามแข่งนะ ช่วงแข่งขันนี่ทานไม่ได้นะนักเพาะกายอ่ะ แต่เราเอามาแบบ healthy healthy แบบสุขภาพกันก็นี่ ตัวนี้เลยไม่มีน้ำตาล low sodium แต่คาร์โบไฮเดรตแค่3กรัมนะคะ หารคาร์โบไฮเดรตดีๆนะคะ แต่ละวันว่า เราแบบกินอะไรไปบ้างแล้วเราถ้าเกิด มาจัดอันนี้เยอะก็ แคลอรี่มาก ช่วงที่จิวแบบว่าไปต่างจังหวัดแล้วเหมือนเราไม่มีร้านอาหาร clean clean แล้วจริงๆนะคะ เราแบบเซเว่นช่วยคุณได้ทุกอย่าง อย่าบอกว่า diet ไม่ได้อ่ะ คือแบบ ไม่มีอะไรกิน เราก็เลยต้องกินไก่ทอดข้างทางนบ มันคือการแก้ปัญหาที่ ไม่มี mindset เราต้องปรับ mindset ในการกินอาหารคลีนนี่อกไก่ปั่นเลยนะคะ ก็คือเซตนี้กินได้เลย โซเดียมนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ โซเดียมนิดนึงไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเราอยากจะ clean clean มากๆหน่อยก็แบบนี้เลยจ้ะอกไก่ปั่นแบบ clean มาก ประมาณแค่110แคลอรี่เองนะ แต่ส่วนมากจะกินโปรตีนประมาณ100ไม่เกิน150กรัมอ่ะ เราก็อาจจะเอาอันนี้บริหารกับไข่ไข่อยู่ไหนวะ นี่ ไข่ได้นะ ก็คือ เราก็แล้วแต่แต่อันเนี้ย บางทีเราแยกไข่แดงออก หนึ่งฟองแล้วเราก็กินแบบเป็นไข่ขาวหนึ่งแล้วก็ไข่แดง แต่อันเนี้ยอย่ากินไข่แดงสองฟองจะดีที่สุด <laughs> อ้วนได้เช่นกันนะ มีอะไรอีกวะ นี่นะ เต้าหู้ก็เป็นโปรตีนแหล่งที่ดี เช่นกันค่ะก็ทานได้นะ แต่ก็ไม่ต้องเยอะมาก มันก็แค่แบบ70แคลอรี่เองน้อยมาก ส่วนข้าวก็โซนนี้เลย เอาจริงๆข้าวปั้นอ่ะข้าวปั้นก็ทานได้อยู่นะ แต่ เราต้องดูดีๆ ถ้าเกิดอยากให้แนะนำก็เป็นแซลมอนแบบนี้จะดีกว่า อันนี้มันจะมีราดชีสอะไรด้วยนะคะ มันก็จะหนักๆหน่อยนะคะ ส่วนมากเจ๊ก็จะกินตัวนี้ แต่ปลาซาบะบางทีมันก็เยอะไปเหมือนกัน ก็จะเป็นแซลมอนได้โอเมก้า3เข้าไปแบบ ดูแลสุขภาพด้วยอะไรแบบนี้นะคะ นี่เลยมาดูรายการชอบมาก คือจิวชอบกินแบบสีเหลืองนะ แต่แบบ อันนี้ก็กินได้สีม่วงเป็นมันหวานญี่ปุ่นเผาอะ คือแบบอร่อยมาก คือตัวเนี้ยคือกิน มื้อเที่ยงมื้อเช้า หรือไม่ก็เป็นมื้อเย็นนะคะ แต่ว่ากลางคืนก็อย่ากินเพราะมันจะหนักหน่อย มันจะย่อยยากมาก แล้วจะทำให้เราแบบท้องอืดได้นะคะ มันนี้เลยค่ะ อิ่มท้องมากบอกเลย ไปต่อนบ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  นม no no นี่โยเกิร์ตเผื่อใครที่แบบท้องเอาจริงๆใครที่ท้องเสียบ่อยๆอ่ะ แล้วจุลินทรีย์มันไม่ดีนี่เรากินที่จริงเขาจะให้กินนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ตแต่จิวแนะนำให้กินโยเกิร์ตดีกว่านะคะ ช่วยได้ คือแบบ low ไขมัน น้ำตาล8นิดเดียวไม่เยอะมากนะคะ ตัวนี้ กินเลย เบเกอร์โยเกิร์ตนะคะ เป็นแบบเนี่ยแบบ low low ไว้ก่อนเวลาตื่นเวลาเราไปเรียนหรืออะไรแบบสดชื่นนะคะ กินแบบ จิวก็จะใช้ตัวนี้เลย นี่เป็นกาแฟ คือเราซื้อแบบนี้นะ ซื้อแบบ low น้ำตาลอ่ะ แล้วก็ไปผสมมาดูนะคะ เราก็จะไปผสมกับ นี่นะคะเป็นวิตามินซีแบบโซเดียม คือโซเดียมมันหนักหน่อยแต่มันจะไม่มีน้ำตาล พลังงานศูนย์แล้วก็ไม่มีไขมันนะคะ เป็นวิตามินซี คือเราก็สามารถเนี่ยเอากาแฟใส่ลงไปในนี้ มันจะแบบอร่อยมาก จิวก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ อร่อยจริงๆ ใช่ ขอสองอันค่ะ แล้วมีอะไรที่เป็นน้ำที่กินได้บ้างนะคะ ถ้าเกิดใครอยากสดชื่นก็น้ำมะพร้าวนี่ 100%ตัวนี้ก็ ดีเช่นกันนะคะ No sugar นะ อ๋อ มันเป็น low sugar ก็คือ sugar 14 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ กินได้ แล้วก็ หยุดก่อน มีโค้กด้วย คือแบบโค้กแบบมีหลายแบบมากตอนนี้ นี่ อันนี้ก็ทานได้นะคะ โค้กซีโร่พวก โค้กต่างๆ แบบโซนนี้เลย เคยอยากกินกันแบบกินคลีนนะคะ จริงๆมันจะมีอันนั้นด้วย สปอนเซอร์ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่จะกินช่วง off season ดื่มนะคะ โน้ตโน้ตโน้ตน้ำเปล่าก็ได้หมดเลย ไปกันต่อ มีอะไรบ้าง ขนมอะไรไง ลา bye bye แอลมอนด์ค่ะ แนะนำเป็นอัลมอนด์แบบ อันนี้คือมันจะใส่ โซเดียม 105 กรัมนะคะ ไขมัน 13 แล้วก็พลังงาน 170 คือพยายามอย่ากินหมดถุง เพราะพลังงานมันหนักมากนะคะ คือบางทีคนซื้อไปแล้วมันกินเพลินอ่ะ กินแบบไม่ประมาณ 6 เม็ดก็กำลังดีแล้ว กินระหว่างมื้อเหมือนกินข้าวแล้วเราแบบทำงานเหนื่อยแล้วก็จิบๆได้นะคะ แล้วก็จริงๆมันจะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่มันไม่มีโซเดียม แต่ว่าจิวไม่เจอตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมติใครรู้สึกว่าเวลาเราเรียนแล้วเราแบบอยากใช้สมองหน่อยอ่ะ จิวแนะนำกินตัวนี้นะคะ ถั่วปากอ้า กินอย่างนี้นะประมาณ1หรือ2อาทิตย์นะคะ แล้วจะทำให้ความจำเราดีขึ้น อันนี้คือจริงนะคะ ความจำเราจะกลับมา เวลาเราสอบอะไรเงี้ย จิวก็จะกินนี้ก่อน1อาทิตย์ แต่เราต้องตวงนะ กินเยอะก็อ้วน นี่ค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ คือแบบบางทีจิวเอาไปผัดกับผักได้นะ จิวก็จะใช้แบรนด์นี้เลย ซอสหอยนางรมแบบอร่อยมาก อันนี้ก็แม็กกี้ก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งนะคะ แล้วก็ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่แบบ มันก็มีบ้างช่วงเช้าที่แบบเรากินกับสลัดอะไรอย่างนี้เบาๆ มีอยู่อันนึง นะคะ คือแบบสดชื่นมากตอนช่วง diet จะกินอันนี้ตอนก่อนนอนหลับสบายค่ะ มันทำให้เราแบบกินแบบชงเป็นน้ำอุ่นนะ สดชื่นมากจริงๆ ช่วยได้ แล้วใครหิวน้ำตาลเนี่ย จัดเลยค่ะในเซเว่นมีแล้ว the best อะ มันเป็นแบบหญ้าหวานคือแบบ แทนน้ำตาลเลยดีกว่าเราไปกินอย่างอื่นแล้วมันก็จะแคลเยอะนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เช่นกันเวลาหิว จบ
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย